ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นประเด็น Exclusive ค่ะส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะคะเออัญชลีค่ะก็เปิดใจกับ NineEntertain ถึงเรื่องที่เธอถอดใจยอมแพ้ละไม่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกสาวละ
หลัง single mom เออัญชลีบากหน้าเรียกร้องความเป็นพ่อให้ลูกสาวตั้งแต่ยังอยู่ในท้องจนกระทั่งวันนี้น้องเอวี่อายุ2 ขวบกว่าแล้ว แต่ก็ยังไม่คืบหน้า ซ้ำฝ่ายชายยังฝืนคำสั่งศาลเลี่ยงตรวจ DNA พิสูจน์ความเป็นพ่อ โดยอ้างว่าไปต่างประเทศไม่มีกำหนดกลับ แต่สุดท้ายก็โผล่ไปแต่งงานกับสาวอื่น ล่าสุดเออัญชลีก็เผยกับ NineEntertain แบบ exclusive ที่เกาหลีว่าตนขอยอมแพ้ไม่เรียกร้องใดๆแล้ว เพราะสงสารลูกสาวที่โตขึ้นทุกวันค่ะ
ซึ่งเราก็แบบ เราก็บอกทนายเราแล้วว่าโอเคถ้าเกิดท้ายสุดเขาไม่ตรวจอะไรเงี้ยเอก็จบแล้วค่ะเอเหมือนยอมแพ้ละ ยอมแพ้แล้วอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือเอยอมแล้วหรือว่าจะรอจนถึงขั้นไหนถึงจะแบบว่า
คือเอาจริงๆนะคะว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมมาตรวจศาลตัดสินค่ะว่าเป็นลูกของเขาโดยปริยายเพราะถ้ากับผู้ชายไม่ยอมตรวจแต่เอมีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขา
อืม อืม
สำหรับเราสำหรับคนที่เขาแบบ ไม่รู้เรื่องเรามาแล้วอยู่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์แล้วก็อีกอย่างนึง เอก็อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องให้มันเป็นหลักฐานที่สมบูรณ์ให้กับน้องเอวี่ในอนาคต
ถึงแม้จะต้องนอนร้องไห้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อฝ่ายชายไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่น ซึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทของเธอ แต่คุณแม่ใจเด็ดก็ยอมรับว่ายังคงรักพ่อของลูกอยู่เสมอ และไม่เคยปิดบังน้องเอวี่ว่าใครคือพ่อค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนน้องเอวี่จำหน้าคุณพ่อเขาได้ในหนังสืออะไรเงี้ยซึ่ง เอก็คิดว่าเอทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเอไม่เคยว่าคุณพ่อเอไม่เคยว่าคุณคมกฤษเลยทุกวันนี้ยังมีความรู้สึกถ้าไม่มีเขาไม่มีน้องเอวี่แน่ๆถามว่ายังรักเขาอยู่ไหมแน่นอนคนเรามันมีความรู้สึกที่ดียังรักกันแต่ว่า เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ไม่ว่าบทสรุปการเรียกร้องให้พ่อยอมรับลูกจะเป็นอย่างไร เออัญชลีก็ประกาศเด็ดขาดว่าจะไม่ให้ฝ่ายชายมีสิทธิ์ในตัวลูกแม้แต่นิดเดียวค่ะ
เขาก็คงหมดสิทธิ์ตั้งแต่เขาไม่ได้มาดูดำดูดีเราสองคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าในอนาคตถ้าคุณคมกฤษเขายังอยากที่เขายังมีความรู้สึกของความเป็นพ่ออยู่ถ้าเกิดเขาอยากจะเจอน้องเอวี่ เอก็คงห้ามไม่ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับน้องเอวี่แล้วว่าอยากจะเจอคุณคมกฤษหรือเปล่า
แม้เรื่องที่เกิดขึ้นจะเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง แต่ single mom คนสวยก็ยินดีรับชะตากรรมนั้น เพราะการที่มีน้องเอวี่บนโลกใบนี้ ถือเป็นความสุขที่สุดในชีวิตของเธอค่ะ